สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดี78นะครับข้อ21ถึง31จะดูเหมือนยาวนิดหนึ่งนะครับแต่ในตอนนี้ผมให้หัวข้อว่าพระพิโรธเพราะเห็นแก่กินเราคงจะจำได้ว่าก่อนหน้านั้นในอิสราเอลก็มีความปรารถนาอยากจะกินนู่นกินนี่กินนั่นนะครับแต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ให้ตามใจของเขานะครับบางครั้งพระเจ้าก็ให้บางครั้งพระเจ้าก็ไม่ให้แต่พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังสอนเรานะครับมีคำว่าพระพิโรธจากข้อ21ถึง31เนี่ยนะครับ2ครั้งด้วยกันเริ่มต้นก็พระพิโรธและจบลงด้วยพระพิโรธจากพระคัมภีร์ตรงนี้เราได้ข้อคิดอะไรผมอยากจะอ่านเพียง5ข้อนะครับบอกว่าเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงสดับแล้วพระองค์ทรงพระพิโรธมีไฟลุกขึ้นสู้ยาโคบพระพิโรธของพระองค์สูงขึ้นสู้อิสราเอลเพราะเขาไม่เชื่อพระเจ้าเขาไม่วางใจในฤทธิ์ช่วยของพระองค์พระองค์ได้ทรงบัญชาฟ้าเบื้องบนและเปิดประตูฟ้าสวรรค์พระองค์หลั่งมานาให้เขารับประทานทรงประทานทิพยาหารให้กับเขามนุษย์ได้กินอาหารของทูตสวรรค์พระองค์ทรงประทานอาหารให้เขาอย่างอุดมพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกในข้อ31บอกว่าพระพิโรธของพระเจ้าพุ่งขึ้นต่อเขาและพระองค์ทรงสังหารคนฉกรรจ์ที่สุดของเขาและทรงคว่ำคนหนุ่มในอิสราเอลเสียในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกอะไรกับเราเกี่ยวกับพระพิโรธของพระเจ้าครับอันที่หนึ่งก็คือในพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังเต็มไปด้วยพระกรุณาเราเริ่มต้นข้อ21โดยการพระพิโรธพระเจ้าแต่ข้อ22แม้ว่าเขาจะไม่เชื่อพระเจ้าพระองค์ก็ยังช่วยเหลือพวกเขาข้อ21ถึง23เนี่ยนะครับได้กล่าวถึงพระพิโรธของพระเจ้าละพระเจ้าไม่พอพระทัยใช่ไหมครับเพราะเขาไม่เชื่อไม่วางใจแต่พระคัมภีร์ข้อ23บอกว่าพระองค์ยังบัญชาฟ้าเบื้องบนให้เปิดประตูสวรรค์ประทานอะไรครับข้อ23ถึง25ได้ประทานมานาให้กับเขาเป็นอาหารจากสวรรค์ย้ำหลายๆครั้งนะครับเปิดประตูฟ้าสวรรค์ประทานทิพย์อาหารกินอาหารทูตสวรรค์อย่างอุดมสมบูรณ์อาหารเหล่านี้พระเจ้าให้เพียงพอแต่ละวันครับไม่ใช่ให้ทีละหลายๆวันและพระองค์ทรงให้ตกรอบค่ายไม่ต้องออกไปเหนื่อยครับแต่คนขี้เกียจก็ยังอุตส่าห์เก็บกักตุนเอาไว้จนเป็นหนอนขอย้ำว่าพระเจ้าทรงต้องการให้เราขอบคุณพระเจ้าและเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความพอดีที่พระเจ้าให้กับเราอิสราเอลมักจะไม่ค่อยพอดีนะครับคำสอนในคริสตจักรปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เรามักจะสอนถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่ความอลังการนะฮะจนลืมไปว่าตอนพระเยซูอยู่ในโลกนี้พระองค์ไม่ได้เน้นสิ่งเหล่านี้เลยนะครับข้อที่2ครับในพระพิโรธจำเป็นต้องตีสอนและอันที่1พระพิโรธเต็มไปด้วยความกรุณาดังนั้นเองเมื่อพระเจ้ากรุณาเรากรุณาเข้าใจด้วยนะครับว่าถ้าไม่ยอมกลับใจก็จะมีไม้เรียวมาในข้อ26ถึง31เนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพอพระองค์ทรงช่วยเหลือพวกเขาประทานอาหารอย่างดีกับเขาประทานเนื้อมาให้นะไม่ใช่แค่อาหารจากสวรรค์นะครับเนื้อนกคุ้มมานะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกอย่างนี้พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเขารับประทานอาหารอย่างดีในข้อ29เพราะพระองค์ประทานให้สิ่งที่เขาอยากพระองค์เขาเมตตาเขานะครับความกรุณาพระเจ้าพระองค์เมตตาแต่พระคัมภีร์บอกว่าข้อ30แต่ก่อนที่เขาจะหายอยากขณะที่อาหารยังอยู่ในปากพระพิโรธของพระเจ้าก็พุ่งขึ้นสังหารคนที่พระเจ้าทำอย่างนั้นเพราะอะไรครับเพราะแทนที่เขาจะขอบคุณพระเจ้าก็ตะกะตะกาม แทนที่จะทำให้อาหารมันสุกก็กินอาหารดิบๆแทนที่จะเอาไปทำให้มันสุกก่อนก็จะกินดิบๆเลยโอ้โหมันตะกะตะกามอะไรขนาดนั้นทั้งที่ความจริงมันมีมากมายทำไมมันเป็นคนประเภทนั้นขอบคุณพระเจ้าครับพระพิโรธของพระเจ้าจึงจำเป็นต้องมีการตีสอนจำไว้นะครับ พระเจ้าของเราในพระพิโรธพระเจ้ายังมีความกรุณาประทานสิ่งดีๆบางทีก็ตามใจเราแม้ว่าพระองค์พระพิโรธจริงๆแล้วเวลาคนเราโกรธจะไม่ค่อยให้อะไรแต่พระเจ้าโกรธยังให้สิ่งดีๆเลยและเมื่อพระองค์ทรงประทานสิ่งดีๆแล้วก็ยังไม่ยอมกลับใจอะไรเกิดขึ้นครับไม้เรียวตามมาดังนั้นเองอย่าเหิมเกริมเมื่อพระเจ้าประทานสิ่งดีๆและอย่าบอกว่าดูสิฉันทำบาปพระเจ้ายังอวยพรฉันสุดท้ายก็โดนไม้เรียวคว่ำลงไปครับนั้นขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะเข้าใจว่าพระพิโรธจำเป็นต้องมีการตีสอนด้วยนะครับขอพระเจ้าเมตตาเราถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ในการนำวิถีบทที่11ข้อ33เราจะรู้ว่าสถานที่ที่พระเจ้าทรงตีสอนนั้นเรียกว่าขับโลดหัตถาอาวาซึ่งหมายถึงว่าสุสานแห่งความตะกละเพราะเขาตะกละเขาต้องการกินที่เขาต้องการอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าอิสราเอลเห็นแก่กินและพระพิโรธของพระเจ้าก็ยังเต็มด้วยความกรุณาขณะเดียวกันพระพิโรธของพระองค์ก็ต้องตีสอนพวกเขาให้เขากลับจิตกลับใจโปรดนำพาเขาหลายที่จะไม่ใช่เป็นคนที่เห็นแก่สิ่งของในโลกนี้แต่ตรงกันข้ามเขาหลายจะเห็นแก่พระคุณของพระเจ้าและมีชีวิตอยู่ตอบสนองต่อพระคุณของพระองค์อย่าเขาหลายสนใจในสิ่งของในโลกนี้จนลืมไปว่าพระเจ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้เขาหลายเชื่อฟังพระองค์ ขอพระองค์เจ้าให้เขาหลายระมัดระวังโดยไม่ต้องดำเนินชีวิตโดยการถูกตีสอนจากพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ